สวัสดีครับพบกับเสือเสริฐมีดเดินป่ามีดเชฟมีดครัวนะครับวันนี้เสือนำมีดนะครับ เป็นพร้าแลวหรือว่าดาบยาวปลายตัดนะครับเหล็กรางรถไฟมาโปรโมชั่นราคาเล่มละ800 บาทนะครับผม มาเชิญชมความคมของแต่ละเล่มกันก่อนนะครับ เล่มที่1ครับยาวอยู่ที่15 นิ้ว 7 หุน กว้าง2 นิ้วโคนสัน5 มิล นะครับน้ำหนัก600 กรัมด้ามอยู่ที่9 นิ้วทุกเล่มเลยนะครับปลอกเหล็กเข้าด้วย epoxy นะครับแข็งแรงนะครับออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะเลยนะครับ800 บาทนะครับแถมฝัก PVC พร้อมส่งครับ เล่มที่2ยาวอยู่ที่16 นิ้ว 2 หุนกว้าง2 นิ้วสัน5 มิล น้ำหนัก600 กรัมครับ800 บาทครับ คมดุจใบมีดโกนเลยนะครับ เล่มที่3ยาวอยู่ที่16 นิ้ว 3 หุนกว้าง2 นิ้วสัน5 มิลนะครับผม600 กรัมครับ ด้าม9 นิ้วครับผม ความยาวรวม25 นิ้วนะครับ ปกติมีดเล่มนี้จะขายอยู่ประมาณ 1,000 บาทนะครับ4ยาวอยู่ที่16 นิ้ว 4 หุน กว้าง2 นิ้วสัน5 มิล น้ำหนักอยู่550 กรัมครับ เล่มสุดท้ายยาวอยู่ที่17 นิ้วนะครับกว้าง2 นิ้วนะครับ สัน5 มิลนะครับผมไล่ปลายบางนะครับ ยาวมากเลยนะครับ ฟันดีเลยนะครับ ความคมนะครับดุจไม้มีดโกนนะครับเหมาะสำหรับสวนลำไยนะครับตกแต่งกิ่งนะครับผม ฟันไม้ที่มีความสูงนะครับที่มือเราเอื้อมถึงยากนะครับ สนใจโทรหรือแอดไลน์กันเลยนะครับ 089 756 0208 นะครับ มีจำนวน 5 เล่มเท่านั้น ราคา 800 บาท เป็นราคาโปรโมชั่นสำหรับสิ้นเดือนนี้หมดแล้วหมดเลยนะครับ ช้าหมดอดใช้ครับ สวัสดีครับ